สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ.com นะครับคลิปนี้นะฮะ ทดสอบสินค้าก่อนส่งครับให้กับลูกค้าใจดีนะฮะเอารถกระบะเหล็ก 4x4 มาซ่อมนะครับ โอเคเราจะทดสอบที่แบต 2,200 มิลลิแอมป์นะครับที่อยู่ด้านใต้ฝากระบะนะครับเปิดฝาครอบเลยครับ มาดูใกล้ๆครับเปิดฝาครอบนะฮะมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่นะฮะ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับ โอเค ใส่ฝาครอบเลยครับ ตัวนี้นะฮะอาการที่ลูกค้ามาก็คือ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยรีโมทใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตรวจเช็คเราก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ 4x4 ระบบเกียร์อยู่ที่รีโมทตรงนี้นะครับนะฮะ นี่ฮะเกียร์อยู่นี้ครับ ถ้าผลักลงมาด้านล่างสุดก็คือขับ 4x4 นะครับมาอยู่ตรงกลางก็คือขับ2ปกตินะฮะก็คือไม่เร็วมากถ้าเลื่อนมาทางบนนี้ก็คือขับ4ขับ2นะฮะแบบ high speed เรียกว่า too high นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับ ผมจะปรับมาที่ 4x4 ตรงนี้เลยนะครับ โอเค นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตัวหมุดตัวนี้นะฮะเราใส่ เข็มบรรทายสีเหลืองไว้ให้นะครับเวลาหล่นหรือหลุดเนี่ยฮะจะได้เห็นได้ง่ายขึ้นนะครับดึงออกง่ายครับนะฮะดึงออกง่ายนะครับเดี๋ยวเราทำการทดสอบเลยนะครับ โอเคเราจะเริ่มจากการปรับมาที่ 4x4 นะครับ นะฮะ 4x4 ตรงนี้นะครับสวิตช์อยู่ด้านล่างสุดนะครับแล้วก็ปรับขึ้นไป นี่ครับ ที่แบต 2,200 มิลลิแอมป์นะครับ ค่อยๆกดนะฮะรถพวกนี้นะครับ เร่งเร็วตามมือนะครับขับ 4x4 เวลาเลี้ยวนี่นะฮะต้องให้รถขยับเขยื้อนก่อนถึงเลี้ยวถึงจะเลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าล้อโตถ้าเลี้ยวแบบจอดเนี่ยจะเลี้ยวยากนะครับ โอเคทีนี้ผมจะมาบอกวิธีการเลี้ยวนะครับ การเลี้ยวนี่นะฮะก็คือบิดลูกบิดตรงนี้ครับนี่ครับนี่ฮะ ถ้าเวลาเราจอดธรรมดามันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับโอเคขับ4สวิตช์อยู่ข้างล่างนะครับกดครับ แบบนี้นะครับ นะฮะถ้าเวลาเราจะเบรกนะฮะ ถ้าเวลาเราจะเบรกนะครับ ดันคันโยกไปด้านหน้าหนึ่งครั้งนะฮะ แบบนี้ครับ รถหยุดสนิทครับแล้วก็ดันคันโยกไปด้านหน้าครับมันจะเป็นการเบรกนะฮะพอเราปล่อยนะครับและเราถอย นี่ฮะนี่คือลักษณะการเบรกนะครับโอเคจะไปต่อไปจะเป็นคันขับสองนะครับ ก็คือ เห็นไหมฮะดูล้อนะครับ ถอยครับ โอเคนะฮะขอบคุณมากครับทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะฮะขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับที่เอารถมาให้เราซ่อมตรวจเช็คนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ